มาทำไมคะเนี่ย
มาเที่ยวค่ะ
อืม ใครชวนมา
ก็มาเอาอีก จะต้องให้ใครชวน
กินอะไร
กิ้งแมง
แมงอะไรจ๊ะ
แมลงซอนค่ะ
โอ้โห โอ้โหดู เท่นะเนี่ย
อร่อยนะคะ
โอ้โหแฟนพระ
อืม เห็นพระองค์ใหญ่พุทธ หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคงมีไหมคะ
ตื่นเช้าขึ้นมาก็กินอย่างเดียวเลย
อยู่ได้เพราะกินถ้าไม่กินก็เด็ดสมอเล่แล้ว
กินอะไรอีกแล้ว
กินโอเลี้ยง
โอเลี้ยงยังไงดูดีๆเขาเรียกอะไรเนี่ย
แม่
จ้ะ ฮะเขาเรียกอะไรนะน้ำอะไร
น้ำลอดช่อง ช่องสิงคโปร์ กินแล้วก็ท้องก็ใหญ่โต
สวัสดีค่ะชนบทแดนไกล by Oley วันนี้ก็มาพากย์เสียงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ที่ถ่ายไว้นี่นะคะ เป็นวันที่แม่เข้ามากรุงเทพกับลูกชายลูกสะใภ้เพื่อมาส่ง ที่ จะมา รอวันบินกลับเยอรมันนะคะ ก็มานั่งกิน อาหารนะคะ ร้าน ยกครกนะคะ อาหารของเขาก็มีหลากหลายเมนูนะคะก็ อร่อยในระดับหนึ่งนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะก็โอเค รสชาติ จัดจ้าน สั่งอาหารมาก็หลายอย่างนะคะมีส้มตำ ปูม้ามี ลาบน้ำตก หมู ตกเนื้อแล้วก็ ต้มยำนะคะ แล้วก็ส้มตำถาดนะคะขนมจีนข้าวเหนียว นะคะประมาณนี้เนาะ ก็กินกันอร่อยอร่อยนะคะในครอบครัวมีแม่มีลูกชายลูกสะใภ้ และตัวเล่เองเนาะก็ กินประมาณนี้ไม่ ไม่ชอบกินเลิศหรูชอบกินอย่างนี้ก็อร่อยแล้วเนาะ กินกันไปคุยกันไปนะคะ ก็ จะประมาณนี้เนาะ หลังจากกินเสร็จนะคะแม่ก็ อยู่ต่ออีกคืนนึงแล้วก็กลับบ้านไป วันนี้เล่ก็ นั่งรถไฟนะไปประตูน้ำไปหาซื้อของใช้นะคะ พวกผ้าพวกอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะที่จำเป็นจะเอาไปใช้ที่เยอรมันเนาะ ก็นั่งรถนะตอนขา ขาไปประตูน้ำไม่ค่อยมีคนนะคะนี่ อยู่แถว จำไม่ได้แล้ว แถว อยู่ ใกล้กับเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ของกินเขาเยอะเหมือนกันที่ก็เดินอยู่บนสะพานนะคะ ที่มองเห็นนั้นก็ เป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะ เซ็นทรัลเวิลด์ ค่ะก็ มีคนเยอะเหมือนกันนะคะวันที่ เล่ไปที่นั่น คนเดิน จับ จ่าย ซื้อของเยอะ ค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ แต่ที่อยู่โคราชนะอากาศเย็นแต่ในกรุงอะ ร้อน แต่มีลมนะคะกำลังพอดีเลยไม่ร้อนจัดนะคะ มองไปเห็นเซ็นทรัลเวิลด์ ก็เดินเข้าไป หาธนาคารอะไรอย่างนี้ไม่ได้เข้าไปซื้อของในเซ็นทรัลเวิลด์ ซื้อที่ประตูน้ำที่เขาขายผ้าแต่ ก็เดิน ไปดูนู่นนี่นั่นนะ นิดๆหน่อยๆ เพื่อเปิดหูเปิดตาบ้างนะคะ อยู่แต่ สวน อยู่แต่โคราชก็ไม่ค่อยได้ไปไหน เข้ากรุงก็เลย นั่งดูนู่นนี่นั่นหน่อย เนาะ ตาม ธรรมดา ของบ้านนอกเข้ากรุง ตื่นตาตื่นใจไปตามประสาของ เราเองเนาะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประตูน้ำหลายชั่วโมงกันเดินกลับไปกลับมาเพื่อหาสิ่งของที่ เราจำเป็นต้องซื้อนะคะ ไม่ได้ซื้ออะไรมากมาย เป็นของนิดๆหน่อยๆนะคะ ตาม ที่เราต้องการนะ ตอนนี้ก็มานั่งรอขึ้นรถไฟเพื่อกลับนะฮะ จาก ลืมแล้วสถานี เนี่ยค่ะ กลับมาก็ <laughs> ซื้อ ส้มตำซื้อลูกชิ้นซื้อแหนมมากินขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ได้ขอถ้วยโฟมเข้ามานะ ก็เลยต้องใช้มือกินนะ กิน เนี่ยใกล้จะสองทุ่มแล้วก็เลยรีบรีบกินนะคะ เพื่อ เตรียมตัว นั่งรถไปสนามบินนะคะ เตรียมเก็บกระเป๋าเดินทางออกจากห้องพักไปนะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จก็เนี่ยค่ะ เตรียมแต่งตัวออกจากห้อง พักนะคะ เพราะเช่าเขาอยู่ถึงแค่ ยี่สิบนาฬิกานะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ก็เลยต้องออกและ มันก็พอดีกับ เราต้องเดินทางไปที่สนามบินนะคะ จากลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ก็มารอรถ แท็กซี่นะคะนี่ค่ะ รถแท็กซี่มาแล้วเราก็เดินทางไปที่สนามบินนะคะ สนามบิน วันที่เล่ออกเดินทางคนเยอะมากค่ะ แล้วก็ก็จะประมาณนี้พอ เช็คอินอะไรเรียบร้อยก็เข้ามา ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนนั่งอยู่บนเครื่อง ตอนกินนะคะ เนี่ยตอนเครื่อง ใกล้ จะได้เวลาลงแล้วนี่ค่ะลงแล้วก็ รอรับกระเป๋านะคะ นี่ค่ะกระเป๋ามาแล้ว กระเป๋ามาก่อนใครเลย ก็เลย ไม่ได้เสียเวลานะนี่แฟนมารับแล้วนะคะ ก็ เดินทาง กลับ ถึงเยอรมัน โดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและติดตาม ใกล้จะได้ถึง สองร้อย Subscribe แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ ขอบคุณ และ สวัสดีค่ะ